ทำไมแอมห้องเรียนTOA SA60D-AS ถึงได้อึด ถึก ทน ทำไมแอมตัวนี้ถึงได้คุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ อย่าเพิ่งกดข้ามกันนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน เอ้ยไม่ใช่สิ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปำกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ขออนุญาตสวมบทบาทเป็นคุณครูนิดนึง เพื่อให้เข้ากับคอนเทนต์ของคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะปำมาพร้อมกับแอมสำหรับห้องเรียนTOA SA60D-AS ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะค่ะ สำหรับแอมรุ่นนี้จะเน้นความทนทานด้วยการผลิตแบบคุณภาพสูง มีการปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับคนไทยโดยเฉพาะ ราคาประหยัดและคุ้มค่าสำหรับห้องเรียนงบน้อยค่ะ ถือได้ว่าเป็นสินค้าตัวแรกที่ทำมาเพื่อรองรับและต่อยอดให้กับคนไทยได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนจะมีที่มาที่ไปยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ ทาดา และตอนนี้นะคะแอมสำหรับห้องเรียนTOA SA60D-AS ก็ได้วางอยู่ด้านข้างปามเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแอมที่มีขนาดเล็กมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากด้านหน้าของเครื่องนะคะ จะมีช่อง Input สำหรับไมค์2ช่อง พร้อม volume ปรับระดับเสียงแต่ละช่องค่ะ มีช่อง Input Auxiliary หรือ AUX 2 ช่อง พร้อม volume ปรับระดับเสียงในแต่ละช่อง มี Master Volume ควบคุมระดับเสียงทั้งหมด และสุดท้ายนะคะ จะเป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องค่ะสำหรับด้านบนของเครื่องจะมีช่อง Output สำหรับเชื่อมต่อลำโพง 2 ช่องที่เป็นแบบสปริงทำให้ง่ายต่อการเชื่อมต่อค่ะ ด้านข้างจะเป็นช่องระบายความร้อน และด้านหลังมีช่องแขวนเครื่องสำหรับยึดติดผนัง เพื่อง่ายต่อการติดตั้งเหมือนที่แขวนกรอบรูปเลยค่ะ ดูสิคะว่าแอมมีขนาดเล็กและบางเพียงแค่นี้เอง หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมTOA SA60D-AS ถึงได้อึด ถึก ทน เพราะความทนทานนี้นะคะ เกิดจากการผลิตที่เน้นคุณภาพสูง ใส่ใจในทุกรายละเอียด และเน้นการ QC แบบเดียวกับการผลิตแอม high-end เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนการ QC เริ่มต้นจาก 1. part แต่ละชิ้นส่วนที่ถูกนำเข้ามาเพื่อเป็นวัตถุดิบ มีการตรวจสอบความถูกต้องและตีตราประทับยืนยัน ก่อนนำเข้าลายผลิตค่ะ 2. ตรวจแผ่นปริ้นลายวงจรแต่ละแผ่น ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย เพื่อควบคุมการพิมพ์ลายวงจรให้เกิดความแม่นยำและถูกต้องด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ 3. ติดตั้งอุปกรณ์ขนาดเล็กหรือ SMT เชื่อมด้วยเลเซอร์บัดกรีแบบ automatic พร้อมทั้งการตรวจสอบแผงวงจรอีกครั้งหลังเสร็จกระบวนการ 4. ต่อเข้าเครื่องอบแผงวงจรที่มีการควบคุมอุณหภูมิ 8 ระดับ เพื่อให้ได้ความทนทานความร้อนที่ต้องการค่ะ 5. หลังจากประกอบแผงวงจรเสร็จเรียบร้อย แผ่นปริ้นจะถูกถ่ายรูปด้วย super camera เพื่อตรวจสอบการเชื่อมต่อทั้งหมดโดยละเอียด 6. นำแผงวงจรมาทำการประกอบอุปกรณ์ โดยพนักงานผู้ชำนาญการ และที่พิเศษไปกว่านั้น เราจะมีการขันน็อตทุกจุดด้วยไขควงไฟฟ้าที่ควบคุม torque แบบเดียวกับที่ขันล้อรถแข่งฟอร์มูล่าเลยค่ะ นอกจากนี้หลังจากการประกอบทุกส่วนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการตรวจสอบการทำงานจริงทุกจุดด้วยโปรแกรมอัตโนมัติ และยังมีการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนบรรจุลงกล่อง ซึ่งจะมีการบันทึกข้อมูลแต่ละเครื่อง โดยขั้นตอนนี้จะใช้เวลาถึง 15 นาทีต่อเครื่องเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือที่มาของความทนทานของแอมป์ห้องเรียน TOA SA60D-AS ที่มีการ QC ทุกขั้นตอนในการผลิตทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ในแต่ละขั้นตอนการผลิตว่าเกิดข้อผิดพลาดที่จุดไหนยังไงได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ดูสิคะอย่างกับการผลิตแอมป์ราคาหลักแสนเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันค่ะว่าทำไมแอมป์ตัวนี้ถึงได้มีคุณภาพเสียงที่เหมาะสมกับคนไทยโดยเฉพาะ แบบที่เน้นให้ความชัดเจนในการสื่อสารของภาษาไทยได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ จึงได้ทำงานร่วมกับทีมงาน R&D ของ TOA Corporation ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งปาล์มอยากจะขอแนะนำถึงบุคคลที่มีบทบาทในการคิดค้นแอมป์ตัวนี้ นั่นก็คือคุณเทสึยะโคดามะ ผู้จัดการฝ่ายเทคนิคการผลิตค่ะ นอกจากนี้ยังได้มีการเชิญเจ้าหน้าที่TOAในเอเชียแปซิฟิกมาเข้าร่วมปรับจูนเสียงของแอมป์ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นTOAสิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนีเซีย และมาเลเซียอีกด้วยค่ะ และนี่คือที่มาของแอมป์ห้องเรียนTOA SA60D-AS ตัวนี้ ที่มีเสียงเหมาะกับคนไทยโดยเฉพาะค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านคงอยากจะทราบว่าทำไมแอมป์ตัวนี้ถึงได้มีความคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้ เพราะเรามีโปรโมชั่นสำหรับสินค้าตัวนี้จากTOA Thailand ให้ด้วยค่ะ แอมป์ตัวนี้ปกติราคาเพียง 3,300 บาทเท่านั้น ถือได้ว่าเป็นแอมป์ที่มีราคาประหยัดสุดๆ รุ่นหนึ่งของTOAเลยค่ะ แต่ทางTOA Thailand อยากจะมอบความพิเศษเพิ่มเข้าไปให้อีก ด้วยการจัดโปรโมชั่นแบบยกเซตให้เลยค่ะ แบบเซตที่ 1 เมื่อสั่งซื้อแอมป์พร้อมลำโพง 1 คู่ จากราคาปกติ 8,100 บาท ลดเหลือเพียง 5,900 บาทเท่านั้น แบบเซตที่ 2 เมื่อสั่งซื้อแอมป์พร้อมลำโพง 1 คู่ และไมโครโฟน 1 ตัว จากราคาปกติ 8,840 บาท ลดเหลือเพียง 6,500 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของTOAทั่วประเทศไทยเลยนะคะอ๋อและโปรโมชั่นนี้อยู่จนถึงสิ้นปีนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผ่านช่องทางTOA Thailand ทั้ง Facebook และ YouTube กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ